ออดิชันในนั่นอ่ะที่ไหนภาคไหนสานไม่ใช่ไม่ใช่กรุงเทพหรอค่ะนี่วางไว้เลยาจะล้างมันเลยเหรอลูก อยากล้างค่ะน้ำพี่ไปต่อเดี๋ยวไปเดี๋ยวช่วยน้องล้างก่อนเดี๋ยวให้น้องล้างคนเดียวหมดนี่หนักไฟอูเยอะมากไม่ใช่เดี๋ยวก่อนพี่จะได้มาร์พี่ไปเข้าห้องน้ำาทันใช่้องนทันยังเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปกองอย่างนี้แล้วกันอยู่ในกองนี้พี่ไปตองกองนี้โอเคไมอยู่ในกองนี้นะพี่ตองกองนี้โอเคค่ะ รักเราจนโคตรไม่อยากจะพูดใจม่มีเหตุผลที่ตอ่ดังนััดกเาตอนนี้รี่เขบอกว่าเอาวางเอาจานวางเลยดิฮะบอกว่าเอาจานวางเลยก็คือเห็นไหมคุณโดนปะทำะคุณทำไมล่ะ

ฉันนั้นเดินได้อยู่โปรดจะถามกันเลยอย่าเาพิ่งตามฉันเลยเอาแคทขามีกองพี่<ะ>ออกไปเลยอย่ามาแย่งหมดหน้าที่แล้วตารางนีงไปพุ่นแล้วดแีแคทเืว่าจะแคทเอาอันนี้ไปเก็บอันที่แคท้างเลี๋วพี่ต่อไปอ,อันของพี่พี่ก็จะเอาของพี่ไปเก็บมันเยอะไปไหมโอเคปะคะนี่อีกเนี่ยไม่อันนี้ของพี่ไปตองแยกกันแล้ว You know I don't know because I'm stupid